ในแต่ละปี อัตราการจบการศึกษาในสาขาวิศวกรรม และสาขาที่เกี่ยวข้อง มักจะสูงกว่าหลายสาขาอื่นๆ เนื่องจากมีความต้องการของตลาดแรงงานสูง และความต้องการของอุตสาหกรรมที่มีนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ในปัจจุบันมีสถิติที่บอกว่านักศึกษาในสาขาวิศวกรรม มักมีอัตราการยกเลิกการศึกษาที่ต่ำกว่าสาขาอื่นๆ และนักศึกษาในสาขาวิศวกรรม มักมีแนวโน้มที่จะดำเนินการศึกษาต่อในระดับบัณฑิตศึกษา ปริญญาโท หรือปริญญาเอก มากกว่าสาขาอื่นๆ เพื่อเข้าสู่งานที่มีความสามารถในอุตสาหกรรมที่สูงขึ้น เราบริษัท USE.FLO-LINE จำกัด มีนโยบายส่งเสริมการศึกษาที่ชัดเจนในหลายมิติ และตลอดเวลาที่อยู่ในแวดวงการศึกษากว่า ยี่สิบ ปี เราเล็งเห็นว่านักศึกษานั้นคือกำลังหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ จึงมีการส่งเสริมให้มหาวิทยาลัยมีครุภัณฑ์ทางการศึกษาที่ตอบโจทย์ต่อภาคอุตสาหกรรม ทั้งปัจจุบันและในอนาคต ด้วยคติหลักคิดคือต้องรู้จริงและลงมือทำได้จริง ทั้งอาจารย์ผู้ฝึกสอนและนักศึกษา โดยชุดฝึกทดลองทางการศึกษาของบริษัทเรานั้น เน้นการทำอุปกรณ์จริงที่ใช้งานจริงในภาคอุตสาหกรรมมาประกอบใส่ชุดในสื่อการสอน ที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้กับของจริง และสามารถใช้งานได้จริง เพื่อประโยชน์ทางตรงที่นักศึกษาจะสามารถนำความรู้นั้นไปใช้งานได้จริงหลังจากจบการศึกษา และเรามีโครงการที่เกี่ยวข้องโดยตรงที่จะเสริมทักษะทางภาคอุตสาหกรรมให้แก่อาจารย์ผู้ฝึกสอนและนักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่นำอาจารย์ผู้ฝึกสอนมาฝังตัวทำโปรเจกต์วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ ร่วมกับทางเราบริษัท USE.FLO-LINE เพื่อให้อาจารย์นำความรู้ที่มีมาประยุกต์ใช้จริงในงานอุตสาหกรรม ผนวกกับประสบการณ์ของบริษัทเราที่คร่ำหวอดในวงการอุตสาหกรรมมามากกว่า สามสิบ ปีนั้น ก่อให้เกิดเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ร่วมกัน โดยผู้ที่ได้รับประโยชน์ทางตรงจากโครงการนี้คือ นักศึกษาของเรานั่นเองครับ และในส่วนของนักศึกษานั้น ทางเราบริษัท USE.FLO-LINE มีโครงการสหกิจศึกษาอย่างต่อเนื่อง มาเป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี โดยเน้นให้นักศึกษาได้เรียนจริง รู้จริง และสามารถลงมือทำได้จริง ตลอดระยะเวลาการฝึกของนักศึกษานั้น จะได้รับประสบการณ์โดยตรงจากภาคอุตสาหกรรม ซึ่งจะทำให้น้องๆ สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้จริงในอนาคต หลังจากที่จบการศึกษาไปได้อย่างราบรื่น จากโครงการทั้งในเรื่องของการฝังตัวของอาจารย์ในสถานประกอบการ และโครงการสหกิจของนักศึกษา ที่บริษัทเราทำมาอย่างต่อเนื่องนั้น สนับสนุนให้อาจารย์และนักศึกษาได้ใช้ความรู้ความสามารถ ก่อให้เกิดแนวคิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางอุตสาหกรรมต่างๆ โดยบริษัทเรา USE.FLO-LINE ได้ให้การสนับสนุนงานวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ทำให้ได้ใช้งานจริง และสามารถขายได้จริงในตลาดอุตสาหกรรม ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่วงการอุตสาหกรรม อาทิเช่น โครงการวิจัยพัฒนากระบอกสูบไฮดรอลิกไฟฟ้า ซึ่งเป็นการพัฒนาเพื่อสอดรับความต้องการของตลาดขนส่งโลจิสติกส์ในอนาคต โครงการเครื่องผลักดันน้ำและปั๊มน้ำที่ใช้ในงานชลประทานและภาคเกษตรกรรม รวมทั้งเป็นเครื่องที่ช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัย และปัญหาภัยแล้งได้อีกด้วย โครงการนี้ได้รับการจดสิทธิบัตรและการออกแบบผลิตภัณฑ์ และสามารถออกจัดจำหน่ายได้ในท้องตลาด และนอกจากนี้ยังมีโครงการพัฒนาออกแบบสร้างเรือเก็บผักตบชวาและวัชพืช ที่สามารถสับท่อนและรีดน้ำก่อนการขนย้ายเพื่อลดน้ำหนัก และเพิ่มปริมาตรในการบรรทุก ซึ่งโครงการนี้ได้รับการจดขึ้นบัญชีนวัตกรรมไทย และสามารถออกจัดจำหน่ายในท้องตลาดได้จริง เช่นเดียวกันครับ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าจากที่ผมกล่าวมาข้างต้นนั้น มีความสำคัญต่อระบบการศึกษา ทั้งในส่วนของอาจารย์ผู้สอน และนักศึกษาเป็นอย่างมาก เพราะความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับเรา บริษัท USE.FLO-LINE นั้น สามารถก่อเกิดการพัฒนากระบวนการการเรียนรู้ เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ สามารถเรียนจริง รู้จริง และลงมือทำได้จริง ป้อนเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมไทย และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปครับ บริษัท USE.FLO-LINE เราร่วมมือเป็นพันธมิตรกับบริษัท เอ บี บี Automation ประเทศไทย จัดตั้งศูนย์ Collaborative Robot Training Center ขึ้นที่สำนักงานใหญ่บริษัท USE.FLO-LINE รวมทั้งร่วมพัฒนาชุดฝึกทดลองทางการศึกษา นั่นก็คือชุดหุ่นยนต์อุตสาหกรรม ที่สำหรับทำงานร่วมกับมนุษย์ในงานอุตสาหกรรม หรือ Collaborative Robot ที่เรียกสั้นๆว่า Cobot นั่นเองครับ ซึ่งในชุดฝึกนี้จะประกอบไปด้วยแขนกล robot ตู้ควบคุมการทำงานของแขนกล อุปกรณ์ควบคุมการทำงานของแขนกล หรือ Flex Pendant ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมการทำงานทั้งหมดของตัว cobot และมีโปรแกรมจำลองการทำงานของหุ่นยนต์ Robot Simulation Software อยู่ภายในตัว มีฟังก์ชันที่สามารถเชื่อมต่อกับ วี อาร์ หรือ Virtual Reality ได้โดยตรง อีกทั้งโปรแกรมยังสามารถบันทึกการทำงานแบบ สาม มิติ เพื่อดูการทำงานได้อย่างดีอีกด้วย และใน station นี้ยังมีชุดประมวลผลภาพที่ใช้กล้องแบบ Industrial Smart Camera และสามารถทำงานร่วมกับสถานีผลิตในงานอุตสาหกรรมแบบระบบอัตโนมัติ โดยมีหน้าที่เป็นเสมือนตาในการตรวจสอบรูปแบบของการทำงาน ผ่านระบบการประมวลผลภาพ รวมไปถึงมีระบบสายพานลำเลียง และแท่นหมุนที่ทำงานโดยผ่านการควบคุมจากชุด High Performance พี แอล ซี และชุดเซอร์โวมอเตอร์ โดยสามารถสั่งการแบบสัมผัสหน้าจอ High Performance เอช เอ็ม ไอ ได้โดยตรง จากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้น Collaborative Robot มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อโลกในปัจจุบันและอนาคต เราบริษัท USE.FLO-LINE จำกัด จึงได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล จัดการแข่งขันทักษะการควบคุมหุ่นยนต์ Collaborative Robot สำหรับภาคการผลิตยุคใหม่ ในรายการ Cobot Contest Thailand ชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์หันตราจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ศาลายาจังหวัดนครปฐม และการแข่งขันครั้งที่สาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น นับเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จ และมีผู้สนใจเข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมากกว่า สี่สิบ ทีม จาก ยี่สิบ สถาบันการศึกษา จากทั่วทั้งประเทศ เราบริษัท USE.FLO-LINE จำกัด จะมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยี ควบคู่ไปกับการส่งเสริมวิทยาการด้านการศึกษา เพื่อตอบสนองต่อกระแสแห่งโลกอนาคต และมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของอาจารย์ผู้สอนและนักศึกษา ผ่านกิจกรรมและผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นของเรา ด้วยสโลแกนที่ว่า เรียนจริง รู้จริง ทำจริง เพื่อประโยชน์ที่ยั่งยืนในวงการศึกษาต่อไปในอนาคต